สบายดีป่าลุงพบพบสองน้องมัดคือเก่าป่าลุงเอ้ยมื้อนี้ก็ตอน โอ้ยลงดำนาตอนแลงป่าลุงเอ้ยเคยหลากำลังขาดน้ำป่าลุง ขาดได้สามไร่เลย มื้อเช้าดำตอนเช้าได้สามร่องป่าลุงเอ้ย ไร่ใหญ่สองแล้วก็ไร่น้อยไร่หนึ่ง อือน้องเยี่ยมน้องมิวป่าลุงเอ้ย เป็นแต่น้องเยี่ยม เฮาลงมีกรุ๊ปเป็นได้เมื่อยบ่
เหนื่อยอยู่
ทางผู้ก็ลกกาบลงให้สาวเอื้อยแม่น้องเทนน้องมินนี่ น้องกฐิน
ง่วงมันบ่ได้กินข้าวอ่ะ
ใช่ เออคือมันบ่ได้กิน อยู่ข้างหน้า ตอนนี้ก็ดำตอนบ่ายแต่ก็แดดก็แดดโพดแดดโพดไปลงเลย โอ้ทั้งผลิตโลกา ไปได้น้องมิว
ป่าลุง
เมื่อยบ่
เหนื่อยอยู่
เมื่อยอยู่แต่มันแดดไปลงเลย คือหลาขาดนา โอ้แดดแท้แดดว่าบ่ลุง
ตอนเช้าบ่ได้แดดปานนี้เนาะ
แม่นตอนเช้าบ่ได้แดดปานนี้ อันนี้ดำมื้อเช้านี่บ่ลุงเอ้ยสองไร่ โอ้ยแดดแท้แดดโพดแดดโพดแดดโพ เดี๋ยวให้น้องเยี่ยมน้องมิวดำก่อนบ่ลุงเอ้ย ถ่ายเดี๋ยวถ่ายคลิปให้บ่ลุงเบิ่งก่อน เหลืออยู่สี่ไร่บ่ลุงเอ้ยไร่ใหญ่ไร่ก็บ่ได้ใหญ่ปานใดดอกบ่ลุงเอ้ย แล้วสี่ไร่นี่ก็ถือว่าแล้วเบิดทะลุม ทุ่งนี้ แล้วก็ยังอีกทุ่งหนึ่ง จีดำหักลงมาบ่ลุงเอ้ย หายน้ำซั่น ใครแต่ลูกกาอยู่ห่มบ่ลุงเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
สวัสดีค่ะ
สบายดี ลกก้าน้ำกันเด้อจ้า
โอ้เกิดไฟคือสองคือหลายชั้นคักแท้นี่
มาสบายดี
แล้ว
ลูกกาตอนแลงบ่ลุงเอ้ย
เดี๋ยว นี่นี่ไปนั่ง
ใครแต่กล้าพ่อยบ่มีหญ้าพร้อมบ่ลุงเอ้ย กล้าบ่มีหญ้า หากกล้ามันอยากอ่อนบ่ลุง
นั่นขี้ต้มมาแล้วล่ะก็ อันกินข้าวบ่พิษมือนี่
ฮะ
โอ้โห เป็ดก็ตามลงมาอีก อืม แล้วมันนอนไปไหน
อะหยัง
มันนอนน้ำเมโตบ่
บ่แล้วมันก็มึงอะไรมัน
อืม
ว่าอายจะยังบ่ทันลงให้นะบ่ตัวโคตรแดดเลยนั่งอยู่พุ่นน่ะ
อย่ามาว่าวมอด
ฮะ
อาผู้ย่างเลยบริภาค
เป็นได
ไปเบิ่งงัวฮักกะมาพี่น้องเอ้ยก็จะไปภาคมานะ
<laughs> เอางัวกินนมบ่เอางัวกินน้ำเอางัวกินนม
เป็นวัดหลายพี่น้องเอ้ยยายโสมเลยเผาทราบนิดนึง
โอ้
บ่ได้เขาห่มซ้ำ
พี่น้อง
บ่ได้เข้าห่มบ่
กันย่าค่าทราบเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อืม
เฮ้ยน้องเคยกินนะเมื่อมึงตะควม
อ้าวอ้าวคุณจอยไปใช่ล่ะ
<laughs>
โอ้ย ทำมานี่มาอีกคนน่ะ ความเก่า
บ่มานะข้อยว่าแดดแป้งปานนี้เจียมปานนี้ยังสิมาอยู่บ่ฝนก็ได้
ขวบเก้าแห้งกว่าเก้า
อืมความเก่านี่มาได้เฮ้ย
ฮ้อนเลยรีบเลยตอนแรกวางเช้านี้ยังบ่ได้แดดปานนี้
ยังมาที่มาหายหนึ่งเลย
ไปใช้เอื้อย
ไปเข้าห้องน้ำค่ะ
นี่ไหนนะสร้างโลดนี่นะเปิดโลดโลด
ไม่
เพื่อเบิ่งได้เนาะ
<laughs>
เอื้อยกูอ่านหมาจะไปอัด
อากาศที่มือกับแบบปิดเบอร์เลยเดี๋ยว
ให้เวลาจักชั่วโมงหนึ่งยังว่าบ่ปวดเหี่ยวปวดหยัง
กระโพกกระโพกนะสู่
บ่แม่นนอนอีลอยเพื่อนมึงไหนโทรศัพท์
ถ้าจ้อยเปลี่ยนแผนกกันแต่ว่าถ้าจ้อยเออ เปลี่ยนแผนกกันแต่ว่า
แล้วจะแขนงหมัดก็ใช้บ่ได้ดอก
แม่น้องเพลงย่านเบื่อว่าแต่เอาเถอะไปลุย
เคยลาบ่กล้ากิน
เบื่อนั่นว่าเขาพาหน้าตลาด
เคยลาบ่กล้ากินเมื่อ
กินหยังอ่ะ
ได้นะพักอันนั้นน่ะ
เออพักตัวอยู่หั่นน่ะบ่
อืม
มันพักอิหยังอันนั้นน่ะ
ผักโฮมมวย
แม่นบ่
มันใหญ่มันงาม มีฝุ่นเลย
ให้ยังบ่อยากยาวปานใดปะลุงเอ้ย
มัน ง่วงเนาะ ง่วงไปกินแล้วมันขี้
ปีนี้สอนจักว่ายังมีหญ้าอยู่บ่สอนเอาได้ให้นี่ก็ได้
จักคือสอนมันแม่นติ
แม่นเฮาสอนถามให้นี่แหละ มันสิมีหญ้าอยู่บ่
เอาไหม
สดจ้อยแผนกมัดก้าปะลุงเอ้ย
กูได้ว่า มาหมุดจอมเลยเด้อ
งานเลยนะกันแต่เนาะงานถึงพระหนาจริงๆ
เล็กแค่นั้นเท่เลย
มาได้แต่ทงมือ
มันบ่ได้แล้วลูกชายมันนอนทางมือนั่น เป็นด้านกับมันที
น้ำไหนใส่แต่ขาลูก
มีแล้วแบบตัดหนังอะไร
ยังบ่ถึง
ใส่เกี่ยวข้าวอาย
อ่าลบเตะพร้อมเด้อ
จะไปหาซื้ออันทงมือดำหน้าเลย
แต่เจ๊ดำว่าสิมาซื้อถุงมือดำนา <laughs> ว่ากันถุงมือดำนาน่ะข้อยสิไปซื้อถุงมือมา
ไปพี่น้องมีทงมือดำหน้าบอกมาเด้อ
วันนั้นเจ๊ดำว่าไผมีถุงมือดำนา
คิดว่า
คือเกือบดำนาว่าซะจ้อยน้ำเจ้าน่ะซะจ้อย
อันนั้นคือดำหน้า
เออเกือบดำนา
อ้าก่อนจะหาซื้อ
ครับครับ
เอาบ่แม่นงัวกินกล้าว่านั่นน่ะแม่นบ่แม่นงัวกินข้าวบ่ แม่นบ่บ่แม่นเนาะ
กินข้าวแล้วไหนฮะขึ้นมานี่
เอ้าเรียบไปจะคือคือข้าวมันมีแต่หญ้าบ่หั่นน่ะ
มามา ไปหาน้ำไปไปหาน้ำไป ไปลองใส่รับไปลองใส่ไปหาน้ำไป
ไปนอนนี่น้ำแม่ติ้งผู้ไปไปไป
ไปไปเที่ยวนอนไป ไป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 นอนผม
แล้วใครว่าให้ลูก
เหยียบก็ต้องมีว่าเนาะ
ไปไป
ลุยแหละ
หาน้ำผมเคยไป
เจ๊ดำบ่ลงดำบ่ไปลงดำปะ บ่ไหวว่าซั่น
ลงกะจ้ะ มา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 ตั้งคนนี้มา พากันยับพากันยับ เฮ้ย
ว่าลงดำหน้าดำหน้า
เอื้อยไปดำหน้าเด้อ โอ้ยเอื้อยกับโลกาแล้วเฮ้ย
หมด เป็นน้ำเป็นน้ำไปมา
โลกาซะก่อนอีเลย อยากไปดำ
กายังได้บ่ทันละลายปานใดซ้ำ ได้อยู่ประมาณให้บ่ลงไอ้กา
กามันได้เลยก่อน
เพื่อนเพื่อน
ฮอนี่น้องว่าสิขอลาไปคลิปแล้วป่ะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
แล้วพี่น้องเอ้ย
ช่องน้องมอสแหน่เด้อป่ะลุงถ้าพอคลิปหน้าป่ะลุง
เป็นกำลังใจให้น้องมอสนะจ้า
สบายดี